วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมากับช่อง TikandAungpao นะครับ ผมชื่ออั่งเปานะครับ นี่อีนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ออกลูกเต็มเลยนะคะทุกคน
โอ้ต้นใหม่นะเนี่ย
ตามมาเก็บกันเลย ถือกะละมังช่วยอี เพราะว่ามันมีหนามนะคะ
อู้มีน้ำเห็นน้ำแล้ว
อันนี้นะคะทุกคน ลูกมาเริ่มเลย
หนาม
เนี่ยเราจะเก็บแบบแดงๆเงี้ยมันจะสุกแล้วนะคะ เราก็ตัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปตัดใบออก แล้วตัดพอประมาณไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกินไม่ทัน เนี่ยเอาแบบลูกแดงๆอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้นะคะ
เต็มเลยนะครับ
เยอะไหมคะท่านผู้ชม
เต็มเลยนะครับ
ยังไม่เต็ม
อุ๊ยระวังหนามนะคะลูก นี่นะนี่แก่แล้วนะ นี่
แก่หมดแล้ว
ว้าว
เฮ้ยแมลง เราระวังยุงลูก ยุงก็เยอะ
อากงก็อยู่ในสวนตรงนั้นนะครับ
รดน้ำต้นไม้
กงรดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ
เอามาดูในกระมัง
กะละมัง มีเยอะมากนะ
เยอะไหม
ในกะละมัง
เยอะไหมทุกคน
ยังไม่เยอะยังไม่เยอะ
เยอะอยู่
ในกระมังยังไม่เยอะ นี่ยังออกดอกเพิ่มอีกนะเนี่ย
เนี่ยเม็ดแดงๆเต็มเลยอ่ะ
โอ้
ข้างล่างมีสุกๆด้วย ดำๆ
ลมเริ่มแรงแล้วนะครับ
เนี่ยมาถึงพื้นเลยอ่ะทุกคน
ลมเริ่มแรงแล้วนะครับ
ติดดินเลย
ดูสิคะ มันหนักนะคะ มันหนักแบบ ติดดินลงมาเลยนะคะ เนี่ย
เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่แบบติดดินจริงๆ
เก็บก่อน ไม่มันหนักไง เดี๋ยวเราเก็บลูกมันหมดแล้วก็ตอนกิ่งนี้นะคะ เพราะว่ามันเตี้ยไปแล้วอันนี้
อันนั้นแก่มากแล้วนั่นน่ะ ใกล้จะสุกแล้วด้วย
อุ๊ย อุ๊ย เนี่ยเม็ดสุกเนี่ยมันร่วงนะคะ เนี่ยโอ้เน่า
ร่วงเนี่ยเยอะอยู่ เห็นหลายลูกเอาไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห
มีแต่ลูกขาวๆอ่ะ
ไม่ลูกดำๆมีนะเธอร่วงนะ ตรงใต้ต้นมะละกอ
ลูกดำไม่เอาแล้ว เน่า ลูกดำเน่า
มันไม่ใช่เน่า มันสุกงอม สุกงอมเกิน จริงๆเขาใช้สีดำเนี่ยมาป่นใช่ป่ะ ที่ทำน้ำอ่ะ
อุ้ยหนามตามมือนะคะ
ที่มาทำน้ำม่วงหาวอ่ะ
โอ้ย หนามตามมือนะคะทุกคน
อั่งเปาจะไปกินข้าวต่อ เปาเพิ่งกลับจากโรงเรียน โอ้ยเยอะ
เนี่ยแดงๆทั้งนั้นเลยค่ะ เก็บลูกแบบใหญ่ๆไปก่อน อันนี้มันจะใหญ่อีกไหม
นี่เธอตรงนู้นมันแก่กว่ามั้งเนี่ย
อันนี้มันใหญ่ไหม
ล่
ล่างนี่เหรอ
ข้างล่างนู้นน่ะ
ถือว่าตอนไปด้วยเลยแล้วกันนะ
ข้างล่างนู่นน่ะนู่นนู่นนู่น
เราเก็บไม่ต้องมากก่อน เก็บพอประมาณก่อน
เอาพอประมาณแหละ
เอาไว้กิน นี่อย่างเงี้ยมันแดง
เนี่ยมันแก่ยังไง
มันแดงเป็นแลนแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม
มันจะดำแล้วใช่ไหมเริ่ม
แดง แป้นเกินแล้ว มันจะแป้นเกินแล้ว
กิ่งนี่มันเยอะเกินมันเลยลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ กิ่งนู้นน่ะข้างบนน่ะ อวบอวบ เลยเธอ
Oh my god
นู่นน่ะกิ่งบนนู่นน่ะอวบมาก
แล้วมีหนามหรือเปล่าไง ต้อง เป็นห่วงความปลอดภัยด้วย
เหยียบมันม่วง ข้างล่างก็มีมันม่วง เนี่ยข้างบนแดงๆนี่เธอ จะดำ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ตรงใกล้ๆมือนั่นน่ะเออนั่นแหละ เนี่ยลูกเดียวโดดๆเนี่ย นั่น
นี่เหรอ
อวบๆเลย
โอ๊ยมองไม่เห็นนะคะ
ระวังหนามตำหนามเยอะ หนามเยอะมาก
เนี่ยพวงเนี่ย
เออนั่นน่ะแก่แล้ว
ต้องเลือกลูกดำ
เธอมาต้องมาอยู่ฝั่งนี้มั้ง
เอาลูกดำออก
เอาปล่อยไว้ในนี้แหละไว้ให้ตะโกเขา นี่เธอมาดูมาทางนี้ไม่ดีอ่ะ แต่นั่นว่ะกิ่งนั่นแหละที่เธอตัดแล้วมันจะอวบหน่อย
โอเคหรือยังพอไหม ในตะกร้าพอยัง
พอแล้ว
เนี่ยมันจะออกอีกนะเนี่ย ขอตัดนี้แล้วกัน เดี๋ยวมันจะออกอีก
นู่นน่ะลูกอวบ ในนี่ เนี่ยลูกใหญ่อวบๆนั่นแหละแต่ที่ลูกเดี่ยวๆก็อวบเห็นไหม
เนี่ยเหรอ
ข้างบนน่ะใกล้ๆที่ตัดเมื่อกี้อ่ะ
อุ้ยกระโปรงนี้ใหญ่มาก
พอแล้วเธอ
พอแล้วเหรอ
พอแล้วพอแล้ว
โอเค แล้วเราเก็บไปกินกันแค่นี้ก่อนนะคะท่านผู้ชม ไป ออกแล้ว
อ่ะไปดูอะไรต่อไป
ไม่ดูแล้วสวัสดี งั้นเราไปก่อนนะคะท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ ให้ดูมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราเก็บนะคะ นี่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์แชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับช่องของพวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย